สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาพระพุทธศาสนา ต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ ธรรมะ หมวดที่ 4 วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ธรรมะหมวดที่ 4 ต่อจากคราวที่แล้ว เพื่อ ที่เราจะได้เรียนกันอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเราจะพ้นจากสภาวะของโควิด เมื่อพ้นจากสภาวะของโควิด เราก็จะได้เรียนกันเป็นปกติ และเราอาจจะได้พบหน้าพบตาเพื่อนๆกัน สักครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆยังไงก็ตาม รัฐบาลเปิดโอกาสให้เราได้ฉีดวัคซีน ไฟเซอร์แล้ว เราก็สมควรที่จะ ได้รับการบริการจากรัฐ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนคนไหนที่ต้องการที่จะฉีดไวรัสก็ ลงชื่อกับครูประจำชั้นได้ ทั้งที่โรงเรียนได้ ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว นักเรียนทุกคนก็คิดว่าคงจะได้รับรู้รับทราบในเรื่องเหล่านี้แล้วทุกคน เราก็เข้าเรื่องของเราต่อจากคราวที่แล้ว ในเรื่อง ของธรรมะหมวดที่ 4 คราวที่แล้วเราพูดธรรมะหมวดที่ 4 วันนี้เราก็มาพูดธรรมะหมวดที่ 4 ต่อ เป็นหน่วยที่ 3 หน่วยที่ 3 ธรรมะหมวดที่ 4 ตอนที่ 2 ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราเรียนทั้งหมดอยู่ 5 ตัวธรรมะด้วยกัน ในหน่วยนี้เราก็จะเรียนกันทั้งหมด 3 เรื่อง สั้นๆไม่มาก เรื่องแรกคืออิทธิบาท คุณเครื่องที่ทำให้สำเร็จความประสงค์ 4 อย่าง 2. พรหมวิหาร ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพรหม 4 อย่าง อริยสัจความจริงอันประเสริฐ 4 อย่าง เราจะเรียนกัน 3 เรื่องนี้ ก็ ยังไงก็ตามเมื่อจบแล้วก็เข้าไปทำ ปัญหาต่อปัญหากันให้เรียบร้อยทุกคนก็แล้วกัน เรื่องแรกเรื่องอิทธิบาท 4 คุณเครื่องทำให้สำเร็จความประสงค์ 4 อย่างด้วยกัน มี 1 ฉันทะความรักใคร่ความพอใจในสิ่งนั้น 2 วิริยะเพียรประกอบสิ่งนั้น 3 จิตตะเอาใจฝักใฝ่สิ่งนั้น 4 วิมังสามันตรึกตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น อิทธิบาท 4 นี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องมีอยู่และก็ต้องทำอยู่ให้เป็นประจำประจำ เพราะว่าเมื่อเราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องเอาอิทธิบาท 4 นี้ไปจับ ในอิทธิบาทสี่ข้อแรกก็บอกฉันทะหมายถึงความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นๆ หรือปลูกความรักให้เกิดขึ้นในด้านการศึกษาก็ดี ในด้านการทำหน้าที่การงานก็ดี เมื่อทำแล้วย่อมอำนวยประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น เป็นไปเพื่อคุณความดี นี่คือฉันทะต้องพอใจก่อน เราจะทำอะไรก็ตามต้องเริ่มต้นด้วยความรักก่อน ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความไม่พอใจเนี่ยงานออกมาจะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดจากฉันทะก่อนความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นก่อน 2. วิริยะ ความเพียรพยายามที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จด้วยความกล้าหาญ แม้จะยากลำบากก็ตามต้องมุ่งมานะบากบั่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่มาขัดขวาง ตั้งหน้าตั้งตาทำไปจนกว่าประสบความสำเร็จ นี่คือวิริยะความเพียร เมื่อเราทำสิ่งใดก็ตามมีฉันทะความพอใจในสิ่งนั้นแล้ว เมื่อพอใจแล้วเราต้องมีวิริยะเพียรพยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้ อย่าหยุดในระหว่างทาง เมื่อเรา ต้องการสิ่งใดเราต้องมีวิริยะ ทำความเพียรให้มันเกิดขึ้น 3. จิตตะการเอาใจฝักใฝ่จดจ่อมีสมาธิในสิ่งนั้น ไม่วางธุระหรือเมื่อประสบอุบัติเหตุ ในระหว่างเราก็ไม่ทิ้ง เรามีสติสัมปชัญญะคอยกำกับอยู่เสมอ อันนี้คือ จิตตะ ความฝักใฝ่ในสิ่งเหล่านั้น 4. วิมังสาหมายถึงการหมั่นตรึกพิจารณาหาเหตุผลในสิ่งที่จะทำด้วยปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งที่ทำว่าถูกต้องหรือไม่ มีผลดีอย่างไรจากการทำสิ่งนั้น และก็ปรับปรุงทำงานให้ดีขึ้น เมื่อเราทำสิ่งใดอย่างหนึ่ง เราต้องเริ่มต้นด้วยอิทธิบาทสี่นี้ คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาสี่อย่างด้วยกัน คือเราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องอย่างแรกเลยต้องมี ฉันทะความรักใคร่ในสิ่งนั้นก่อน อย่างเช่นการเรียน เมื่อเราอยากจะเรียนเนี่ยแสดงว่าเรามีความรักในการเรียนในการศึกษา เมื่อเรารักในการเรียนในการศึกษาแล้วต้องทำอะไร ต้องเข้าสู่ในตัวที่สองฉันทะไปแล้วก็ต้องวิริยะ ต้องมีความเพียร มีความขยันมาโรงเรียน มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงานส่ง ขยันในการสอบ นี่คือ วิริยะมีความเพียร เมื่อมีวิริยะแล้วก็ต้องมีจิตตะ คือต้องเอาใจฝักใฝ่ต่อการเรียน เราต้องเรียนด้วยมีความมีสมาธิ ไม่ใช่มาเรียนแบบเล่นๆ ต้องเรียนแบบจริงจังมีเป้าหมายของการเรียน สุดท้ายวิมังสาก็คือ ตรึกพิจารณาสิ่งที่เราศึกษาแล้วเรียนแล้ว พิจารณาแล้วว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรแล้วเราก็สามารถเอาความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้ ขั้นต้นเอาไปทำอะไรก็คือเอาไปสอบนั่นเองไปเพื่อเอาคะแนนนี่คือขั้นต้น ขั้นต่อมาก็คือนำเอาความรู้เราไปใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คืออิทธิบาทสี่ที่มีผลต่อ บุคคลทั่วๆไป สรุปธรรมะ4ข้อนี้เป็นธรรมที่เกื้อหนุนกัน ต้องทำให้ครบทุกข้อจึงสมความประสงค์ได้ ก็คือตั้งแต่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาก็จะสำเร็จได้ ตัวที่2พรหมวิหาร ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพรหม4อย่าง ก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา4อย่างนี้แหละเรียกว่าเป็น คุณธรรมของพรหมหรือของผู้ใหญ่ เมตตาความรักใคร่กรุณาความสงสารมุทิตาความพลอยยินดีและก็สุดท้ายอุเบกขาความวางเฉย นี่คือพรหมวิหารธรรม ที่จำเป็นจะต้องมีกับทุกคน เมตตาหมายถึงความรักที่ไม่เจือปนด้วยกาม คือไม่มีเหตุผลในการที่เราจะให้ความรัก ก็บอกว่ารู้สึกที่ปรารถนาดีต่อผู้อื่นซึ่งมีลักษณะนำความสุขไปให้เขาโดยส่วนเดียวไม่เจาะจงมีคุณสมบัติ จำกัดความปองร้ายของผู้อื่นกำจัดความปองร้ายก็คือ ตัดความปองร้ายออกไป เมตตาคือความรัก ความรักที่ไม่เจือด้วยเหตุและผลอะไรทั้งสิ้นเป็นความรักที่เป็นความปรารถนาดีต่อผู้อื่นต้องการให้เขามีความสุข 2กรุณาหมายถึงความรู้สึกสงสาร จนทนไม่ได้เมื่อเห็นผู้อื่นได้รับความลำบากมีลักษณะ คิดขจัดทุกข์บำรุงสุขให้เขาส่วนเดียวเป็นการไม่เจาะจงมีคุณสมบัติกำจัดความเบียดเบียนผู้อื่น นี่คือมีเมตตามีความรักแล้วกรุณาคือความสงสาร ความสงสารเห็นคนอื่นเขาตกยากลำบากเราก็ช่วยเหลือการช่วยเหลือนั่นคือความกรุณา ต้องการให้เขาพ้นจากความยากลำบากในสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ประสบอุบัติเหตุต่างๆหรือเจ็บไข้ได้ป่วย เราเห็นแล้วเราสงสารแล้วก็ช่วยเหลือนี่คือความกรุณา สามมุทิตาหมายถึงความรู้สึกชื่นชมยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหรือสมหวังในชีวิต ไม่มีความอิจฉาริษยาต่อบุคคลเหล่านั้น มีแต่พลอยอนุโมทนายินดีกับเขา อันนี้เป็นมุทิตาคือการแสดงความยินดีเหมือนอย่างเช่นเพื่อนสอบได้ที่หนึ่งของห้อง เราก็แสดงความยินดีกับเพื่อนการแสดงความยินดีนั่นแหละคือมุทิตา อย่างเช่นบอกว่าอ้าวเรายินดีด้วยนะเราดีใจด้วยนะที่เธอสอบได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยนี่คือมุทิตา พอยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ไม่มีความอิจฉาริษยา 4อุเบกขาหมายถึงความรู้สึกวางเฉยเป็นกลางไม่เอ็นเอียง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฉยเมยมิได้ทำให้เป็นกลางต่อทุกสิ่ง ไม่เจาะจงมีสมบัติกำจัดความกระทบกระทั่งผู้อื่น อุเบกขาก็คือการวางเฉยไม่ยินดียินร้าย เมื่อผู้อื่น ประสบ สิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ไปสมน้ำหน้าเขา หรือเขาได้ดียังไงแล้วเราก็ยินดีกับเขาไปแล้วเราก็ทำเฉยๆ ในส่วนที่เราไม่สามารถที่แสดงออกได้เราก็วางเฉยเสีย อย่างเช่นแม้ว่าบุคคลนั้นจะอาจจะเป็นที่รักของเราก็ตามแต่ถ้าเขาทำความผิดกฎหมายบ้านเมือง และได้รับโทษทางกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเราก็ต้องอุเบกขาต้องวางเฉยเสียไม่แสดงความรู้สึกออกมา นี่คืออุเบกขาความวางเฉย สรุปพรหมวิหารธรรมนี้เป็นธรรมของผู้ใหญ่พึงเจริญอยู่เป็นนิจ เป็นใหญ่ก็คือผู้ที่มีคุณธรรมสูงหรือมีการงานสูงต้องมีคุณธรรม4ข้อนี้ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ4อย่าง ความจริงที่ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบในวันตรัสรู้ก็มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค4ตัวนี่แหละเป็นสิ่งที่ทุกคนประสบ เจออยู่ตลอดเวลาและทุกคนก็ปรารถนาที่จะได้อยู่เหมือนกันอยู่ในตัวเดียวกันเลย ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจหรือทนได้ยาก สมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์ ทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุ นิโรธความดับทุกข์ มรรคหนทางแห่งการดับทุกข์หรือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความดับทุกข์ได้ ทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุนิโรธเป็นผลแล้วก็มรรคเป็นเหตุ หรือเป็นเหตุและผลซึ่งกันและกันอยู่ มีผลสืบเนื่องซึ่งกันและกัน ทุกข์หมายถึงสภาวะที่ทนได้ยาก ความทุกข์มีหลายประการมีทั้งทุกข์ จรและก็ทุกข์ประจำ ซึ่งมานำมาซึ่งความไม่สบายกายไม่สบายใจถึงความพลัดพรากไม่รู้จักจบสิ้น ทุกข์จรคือทุกข์ที่เข้ามากระทบเรา อย่างเช่น อยู่เฉยๆก็มีสิ่งที่เข้ามากระทบเราให้เราเกิดความทุกข์ยากลำบาก อย่างเช่นอะไรล่ะทุกข์จรเข้ามาเนี่ย ก็อย่างเช่นความ เดินเดินไปแล้ว เหยียบ หนามเหยียบตะปูอันนี้คือทุกข์จรที่เข้ามา ทุกข์ประจำก็คืออย่างเช่นหิวข้าว มันหิวประจำทุกวันต้องกิน เรียกว่าประจำ แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นประจำ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สมุทัยหมายถึงตัณหาคือความทะยานอยากซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดจากสมุทัยมันเป็นเหตุ เพราะฉะนั้น เราต้องเมื่อเราประสบทุกข์แล้วเนี่ย เราต้องรู้สมุทัยรู้ต้นเหตุของมันว่ามันมาจากไหน มาได้อย่างไรรู้จักที่สมุทัย และนิโรธคือความดับทุกข์หรือดับตัณหาที่เกิดขึ้นโดยสิ้นเชิงเป็นความสุขแท้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงปรารถนา อยากได้ตัวนี้ทุกคนอยากได้ความสุขอันแท้จริง แต่ความสุขอันแท้จริงจะปรากฏได้ ต้องอยู่ที่มรรค อยู่ที่ข้อสุดท้าย คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ โดยคุณธรรมมีทั้งหมดอยู่8อย่างด้วยกัน ก็คือความเห็นชอบความดำริชอบการเจรจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบตั้งสติชอบแล้วก็ ตั้งใจชอบตั้งสติแล้วก็ตั้งใจชอบอันนี้คือมรรคมีองค์8นั่นเอง ถ้าเราเปรียบชีวิตของเรา ความเป็นนักเรียนสิ่งที่เจอก็คือเกรด เกรดที่ได้ เกรดที่เราได้ ได้อะไร อาจบางคน อยากจะได้เกรดที่สูงๆอยากได้4แต่สุดท้ายออกมาได้0 0คือตก เพราะอะไรเราถึงได้0เราต้องดูว่า เมื่อเราได้0 0คือทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนมาจากสมุทัยสมุทัยคืออะไร ก็คือ1อาจจะไม่เข้าเรียน2ไม่ส่งการงาน3ไม่สนใจ ติดตามงาน แล้วก็ทำข้อสอบไม่ได้นี่คือเหตุของมันที่ทำให้เกิดการสอบตก แล้วจริงๆถามว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้4 4คือตัวนี้ สิ่งที่เราอยากได้4เราตรงเนี้ยเราอยากได้4แต่สุดท้ายมันได้ตัวนี้ได้0มันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราอยากได้4ทุกคนอยากได้4ทำอย่างไรจึงจะได้4ก็คือตัวนี้ ทำยังไงจึงได้4ก็คือมรรคมรรคคือแปลว่าอะไรแปลง่ายๆแปลว่าหนทาง หนทางที่เราจะได้4เราทำยังไง อย่างแรกเลยตั้งใจเรียนมาโรงเรียนทุกวันส่งงานทุกครั้งตั้งใจฟังตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ และเราก็จะได้คะแนนเกิน80เราก็ได้4นี่คือสิ่งที่เราเปรียบเทียบกับชีวิตของเราในปัจจุบันเราสามารถเอาอริยสัจสี่นี้เข้าไปจับได้ เพราะฉะนั้นสรุปอริยสัจสี่ สมุทัยกับมรรคเป็นเหตุทุกข์กับนิโรธเป็นผลนี่อย่างที่บอกไปแล้ว คืออริยสัจเราสามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้จับอย่างง่ายๆ เราใช้ชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆอย่างที่บอกไป เราได้ศูนย์ก็คือทุกข์ เมื่อเราได้ศูนย์ทำไมถึงได้ศูนย์ก็ต้องหามาเหตุมันว่าทำไมถึงได้ศูนย์แต่จริงๆแล้วอยากได้สี่เราทำยังไงจะได้สี่ นี่ก็คือเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราสามารถนำมาใช้ได้ ก็ในชั่วโมงนี้ก็ มีเพียงแค่นี้จบแล้ว แต่ที่แน่ๆยังไงก็ตามโควิดก็ยังไม่จบ เราอาจจะได้ยินศัพท์ใหม่คำว่าลองโควิด อาการหลงเหลือของลองโควิดก็คือหลังจากที่เราพ้นวิกฤตของการเป็นโควิดไปแล้ว เราก็จะมีอาการ after shock ต่อมา ที่มันยังไม่จบ ก็ยังมีอาการเพลียเรื้อรังปวดหัวปวดท้องเป็นไข้อยู่ตลอดใจสั่น ปวดตามข้อนอนไม่หลับรู้สึกเป็นไข้ตลอดเวลาซึมเศร้าวิตกกังวลนี่คือเรียกว่าอาการลองโควิด ก็คือ เป็นอาการที่หลงเหลือจากที่เราเป็นโควิดมาแล้วเนี่ยมันเรียกว่าลองโควิด อาการที่หลงเหลือ คืออาจจะวิตกกังวลในเรื่องทั้งหลายนั้นเราต้องไปศึกษาในเรื่องของลองโควิดด้วยและยังไงก็ตามปัจจุบันโควิดก็ยังคงอยู่เราจะได้เรียนก็หรือไม่ในเทอม2ก็อยู่ที่เราพวกเราทุกคนต้องได้ฉีด วัคซีนกันทุกคนหรือไม่นั่นเอง งั้นขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการดำเนินชีวิตประจำวันทุกๆคนขอให้โชคดี